การยางแห่งประเทศไทย ผมถามว่าทำไมยางพารามันราคาต่ำ สมัยที่ท่านทักษิณ ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี กิโลละ 140 120 100 แม่นก่อ จ๋ำได้ก่อ แล้วบ่าเดี่ยวนี้เต้าใด 3 โล 100 ยังบ่ถึงเลย ขี้ยางเต้าใดวันนี้ 20 บาท 18 ผมบอกว่าเหมือนกัน การยางแห่งประเทศไทยนะครับ ผมไม่รู้แหละ 100 วันที่ผมมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะ ถ้าไม่ขึ้นเนี่ย ผมจะปราบแม่งให้หมดเลย ไอ้พวกเถื่อนทั้งหลายเนี่ย อะไรก็ตามที่มันทำให้คนเดือดร้อน ชาวสวนยางเดือดร้อนนะครับ ผมจะทำแบบเอาจริงเอาจัง ไอ้คนที่มันรวยมากับการยางเนี่ยมันพอได้แล้ว ช่วยเหลือคนยากคนจนบ้าง แม่นก่อ มันมีกลไก มันมีกลไก มันมีอะไรสลับซับซ้อนเยอะนะครับ รู้ไหมว่า มาเฟียที่น่ากลัวที่สุด คือมาเฟียในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่แหละนะครับ ตี้คนบ้านเฮานี่ยากกั๋นหิมต๋าย ได้เต้าใด อ๋อ หักลบแล้วคูณหาร เอาเหมาะขาดทุนน้อยหรือขาดทุนนักก็อัน แม่นก่อ ดังนั้นคนที่ร่ำรวยมาจากการเหยียบบ่าเหยียบไหล่ ใช้แรงงานคนฐานรากนะครับ คุณถึงเวลาที่คุณจะต้องมาเฉลี่ยความสุขให้กับพี่น้องเกษตรกร เราไม่ว่ากัน ใครจะรวยยังไงเราไม่ว่ากันนะครับ แต่ขอให้เกษตรกรอยู่ได้